ทุกคนนี่เราถึงร้านโคมันยองคาเฟ่แล้วนี่หน้าตาเมื่อกี้นี่ EP แรกเพิ่งลงไปทุกคนอย่าลืมตามชม EP ถัดมานี่คือหน้าตาจริงๆของที่นี่เมนูน่ารักมากทำไมถึงชื่อโคมันยองอะน้องเดี๋ยวถามเขาอยู่หรือเปล่าไม่รู้ว่าเรามาในช่วงที่แบบว่าสงบหน่อยจะได้พูดจาเสียงดังได้นี่ฮะร้านน่ารักมากทุกคนในเมืองประจวบซึ่งลงไปเนี่ยเมื่อกี้พี่มาปั่นจักรยานจากมั่นรักโฮสเทลมา ก็หาก็บอกอีก270 เมตรเองทุกคนเราก็เอ๊ะอยู่ตรงไหนนี่เจออยู่ตรงถนนนี่ถนนอะไรนะลูก
ถนนสละชีพครับใช่
สละชีพใช่ไหมฮะเนี่ยร้านน่ารักมากเนี่ยเมนูที่นี่ signature จริงๆนี้มีอะไรบ้างไหนบอกมาสั้นๆให้พี่รู้เดี๋ยวนี้
อ่า <laughs> มีอยู่ประมาณ 3-4ตัวครับก็จะมีเป็น
<laughs> มาข่มขู่น้อง จ้า
banana toast
banana toast
สังขยาใบเตย toast
สังขยาใบเตย toast
choco brownie frappe
อะไร frappe นะ
choco brownie frappe ครับพี่ใช่
choco brownie เป็นแนวแบบ
ก็เป็นพวก cookie and cream ครับก็คือ
อ๋อ
พี่จะดูฝั่งนี้ก็ได้ครับจะเป็นเมนูแบบ recommend ครับ
นี่ไงนี่ไง เยอะเลยทุกคนนะจริงๆในเมนูข้างหน้าเมื่อกี้เราถ่ายไปในเก็บเอาไว้โพสต์ลงชาวโลกจะได้รู้นะฮะเนี่ยหน้าตา นะเยอะเลยเมนูเยอะมากเป็นเล่มๆนะฮะ นี่ฮะร้านแบบกันเองเหมือนเรามาบ้านแล้วก็ที่สำคัญคือมาแล้วรู้สึกเหมือนเราไม่อึดอัดเป็นกันเองเพราะว่านี่เจ้าของเองเลยเนาะดูแลเองเลยมีความเป็นกันเองมากไม่เกรงทำให้ลูกค้าสบายสบายทำไมถึงชื่อโคมันยองอ่ะลูก
โคมันยองมาจาก
เท่
ภาษา ฝรั่งเศสครับเป็นมนุษย์ชนเผ่าโบราณครับแต่ว่า
อ่า
จะมาเล่นคำเป็นภาษาไทยก็คือโคก็คือวัวครับ
อ๋อ
วัวมันนั่งยองๆครับพี่
อ๋อ
ใช่ถ้าพี่ดูโลโก้ตรงกระจกอะครับมันจะมีรูปวัวอยู่
อ่า มี story ที่มานะฮะเนี่ยมีบิงซูด้วยว่ะนี่เธอมีบิงซูด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ไว้พี่อยากลองบิงซูเล็กๆได้ไหม
ได้ครับ
เล็กๆได้ไหมเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวทุกคนเรามาดูบรรยากาศ เนี่ยบรรยากาศด้านนอกทุกคนจ๋า โคมานั่งยองๆค่ะทุกคนน้องเขาน่ารักมากเดี๋ยวต้องลองบิงซูนั่นคือวัดเกาะหลัก นะฮะที่นี่ Wi-Fi จะพุดปาร์ตมากๆเลยนะฮะ นี่ อืมมีบิงซูลอดช่องด้วยอ่ะทุกคนจ๋าจะไม่เคยพบเคยเห็น นี่ฮะร้านข้างๆจะเป็นร้านมือถือจำง่ายๆเราโดนขโมยที่ชาร์จแบตไปที่สนามชุมทางรถไฟบางซื่อชาร์จเอาไว้เป็น10 10 20คนใช่ไหมเขาก็มาดึงของเราฮะของเขาก็มีทำไมต้องมาขโมยที่ชาร์จแบตเดี๋ยวจะต้องเข้าไปถามเนี่ยฮะเห็นไหมแวะมาร้านคาเฟ่ดีๆทำให้อาจจะมีก็ได้แต่ของแท้เขาบอกไม่มีเพราะว่านี่ที่ประจวบอ่ะศูนย์ใหญ่ของซัมซุงเขาไปเปิดที่หัวหินแทนน้อยใจจังเลยทำไมไม่มาเปิดที่นี่ที่นี่ก็เมืองใหญ่นะฮะทุกคน นั่งตรงข้างนอกก็ได้นะฮะเป็นแบบมนุษย์โบราณโคมันยองชอบชื่อนี้เหมือนกันเนาะเป็นนี่เป็นแนวแบบสไตล์แบบร้านกาแฟแล้วก็ dessert ขนมหวานเปิดตั้งแต่10 โมง9 โมงก็เปิดแล้วฮะทุกคน นะฮะ2 ถึง 2 ทุ่มครึ่ง อันนี้ห้ามเอาหมาเข้ามาฮะทุกคน นะฮะมี Wi-Fi ห้ามสูบบุหรี่แล้วก็ห้ามเอาเครื่องดื่มอาหารมากินจากที่อื่นว้ายตายแล้วเก๋จังเลยอ่ะคุณป้าไฮโซ อ่ะต่อทุกคนนี้ นะครับ อันนี้เก๋ทุกคนเป็นลอดช่องบิงซูอ่ะอันนี้น่ารักถูกไหมอย่างอื่นนี่เราก็แบบใช่ไหมเจออยู่แต่อันนี้น่ารัก น่าสนใจมากนะฮะ ทุกคน มันจะตัดอีกแล้วว่ะทุกคนจ๋า เนี่ยทุกคนจะดูหน้าตาไหม เมนูของเขาเนี่ย เลิศๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ไม่น่าทานเนาะ